รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ episode นี้จากคุณ ยู เอฟ เอ จินดาวัฒน์นะครับ ขอมาเรื่อง ferret กับนกแก้วหน่อยครับ โอ้เอา ferret ไปอย่างเดียวนะครับ ขอทีละสองเลยนี่สิทธิพิเศษนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> จัดไปครับ
Раз, это хардбас, все в спортивках Адидас. И на Найке пацаны, слушаем хардбас басы.
เอ้า แตกหนึ่งได้ฟาร์มใหม่เลยกู ถ้าพูดถึงเรื่องตัว ferret แล้วเพื่อนๆก็อาจจะนึกถึงสัตว์เลี้ยงน่ารักที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าเจ้าตัว ferret นี่แหละพวกมันมีประวัติความเป็นมากับมนุษย์อย่างช้านานเลย และวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราจะพาไปสำรวจชีวิตของพวกมันกันนะครับ และนี่คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season สอง โอ้ใจเย็นพี่ ถ้าพูดถึงเจ้าสัตว์เลี้ยงที่กำลังไวรัลอยู่ใน TikTok ในตอนนี้และก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับเจ้าตัว ferret เลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะด้วยความน่ารักและก็ความย้วยของพวกมัน นั่นแหละครับสาเหตุที่ทำให้พวกมันเป็นที่นิยมใน TikTok นะครับ ดูสิดูร่างกายของพวกมันซะก่อน <laughs> โคตรน่ารักเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วที่ร่างกายของพวกมันยืดหยุ่นย้วยได้ขนาดนี้นั่นก็เพราะว่า ferret นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระดูกสันหลังมากชิ้นที่สุดในโลกเลยนะครับ และร่างกายยืดยาวย้วยของ ferret นี่ทำให้พวกมันเป็นสัตว์ที่มีความคล่องตัวสูงมากๆเลยนะครับ สามารถลอดหรือว่าเข้าไปในโพรงเล็กๆ บิดลำตัวได้ตามสบายเลย แต่คงไม่เหมาะกับการกระโดดนะครับ <laughs> ferret นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกวีเซลชนิดหนึ่งนะครับ พวกมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Mustela putorius furo และนี่ก็คือเจ้าตัววีเซลหรือว่าที่เรียกกันว่าเพียงพอนนะครับ เป็นญาติกับ ferret เอ้าไปแล้ว เอาภาพขึ้นให้ดูเผื่อใครไม่รู้จักวีเซลเฉยๆนะครับ เพิ่มเติมข้อมูลนะครับ สัตว์ในวงเพียงพอหรือว่าสัตว์ในวงวีเซลนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่กินเนื้อเป็นอาหารนะครับ โดยสัตว์พวกนี้จะใช้ชื่อวงว่า Mustelidae <laughs> กระเดะจริงๆเลยนะครับสำเนียง เจ้าสัตว์วงนี้นั้นมันก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนาก ตัววีเซล ตัว ferret ที่เรากำลังทำคลิปอยู่ หรือไม่ก็หมาไม้แถวบ้านเราก็ใช่นะครับซึ่งลักษณะทั่วไปของสัตว์ในวงเพียงพรพวกนี้นั้นพวกมันจะมีหัวที่กลมนะครับ ใบหูสั้นขาสั้นตัวเตี้ยพร้อมกับลำตัวที่ยาว โดยเฉพาะในตัวผู้จะมีลำตัวที่ยาวกว่าตัวเมียนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะหำหรือเปล่า <laughs> อธิบายซะยืดยาวเลย กลับมากันที่น้อง ferret ของพวกเรากันต่อนะครับ จากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นั้นพบว่าเจ้า ferret นั้นถูกมนุษย์เลี้ยงกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วแล้วนะครับ เอาจริงๆ แล้วก็ยังมีหลักฐานชิ้นสำคัญอีกหลายอย่างนะครับ ที่พิสูจน์ว่า ferret นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมแต่ยุคโบราณ และนี่คือภาพของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่เป็นคนวาดนะครับ ชื่อผลงาน Lady with a Element ชัดเจนไหม ferret นั้นเป็นสัตว์ที่กระจายพันธุ์อยู่เกือบทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าเอเชียก็มีนะครับ และพวกมันก็ยังเป็นสัตว์ที่ปรับตัวอยู่ได้ในหลากหลายสภาพภูมิอากาศและหลากหลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นทุนด้าหรือว่าอยู่ข้างลำธารหรือว่าขุดอุโมงค์อยู่ ferret มันก็อยู่ได้นะครับ ในธรรมชาตินั้น ferret จะใช้เวลาไปกับการนอนตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่หลังจากที่พวกมันตื่นแล้วพวกมันก็จะเป็นสัตว์ที่ active เอามากๆเลย และถึงแม้ว่า ferret นั้นจะเป็นสัตว์ที่ตัวรูปร่างค่อนข้างที่จะเล็ก แต่พวกมันเป็นสัตว์ที่กินจุแล้วก็กินเยอะเอามากๆเลยนะครับ เนื่องจากเมตาบอลิซึมที่สูงการเผาผลาญของพวกมันก็เลยสูงตามไปด้วยนะครับ ในธรรมชาตินั้นตัว ferret พวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ พวกมันจะไม่กินผักเลย โดยที่พวกมันเป็นสัตว์ที่มีระบบลำไส้ที่ตรงและก็สั้นเหมือนกับสัตว์กินเนื้อปกติ ดังนั้นการกินผักผลไม้ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับสุขภาพพวกมันได้นะครับ และอีกข้อเท็จจริงหนึ่งก็คือถึงแม้ว่า ferret นั้นจะเป็นสัตว์ที่ดูค่อนข้างตัวเล็ก แต่จริงๆ แล้วพวกมันเป็นนักล่าที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ferret หนึ่งตัวนั้นสามารถที่จะล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันได้อย่างเช่นกระต่ายป่าเลยทีเดียวนะครับ และด้วยทักษะที่สุดยอดและช่ำชองของเจ้า ferret นี้คนในโซนยุโรปนั้นมีบางพื้นที่นั้นใช้ ferret ในการล่ากระต่ายด้วยนะครับ โดยพวกเขาจะปล่อย ferret ที่พวกเขาเลี้ยงไว้เข้าไปในโพรงกระต่ายให้ไล่ยิกตัวกระต่ายออกมาจากโพรง แล้วก็วางกับดักไว้หน้าปากหลุมนะครับพอกระต่ายวิ่งพรวดออกมาก็เรียบร้อย <laughs> จะเอาไปต้มผัดแกงทอดก็ตามใจเลยนะครับ ปกติ ferret ในธรรมชาตินั้นพวกมันจะเป็นนักล่าสันโดษนะครับ จะมีแค่บางช่วงเวลาที่มันอยู่รวมกันก็คือในช่วงเวลาฤดูผสมพันธุ์และก็มีลูกช่วยกันดูแลกับตัวเมียนะ โดย ferret พวกนี้พวกมันก็จะปกป้องกันและกันแล้วก็ช่วยกันหาอาหารนะครับ ดูอย่างเจ้า ferret ตัวนี้โอ้โหงูซวยไปเลยนะครับนึกว่ารูหนูเข้ามาเจอ ferret โดนกินเองซะงั้น และด้วยเหตุผลที่ว่า ferret นั้นเป็นสัตว์ที่มีความน่ารักฟุ้งฟิ้งบวกกับความนุ่มนิ่มของพวกมัน จึงทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ โดย ferret นั้นเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงในบ้านและเลี้ยงร่วมกับสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าซนโคตรๆเลย โอ้เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ferret นั้นพวกมันเป็นสัตว์ที่มีความซุกซนมากๆเลยนะครับ แถมบวกกับความขี้สงสัยที่โคตรพ่อโคตรแม่ขี้สงสัยเลยนะครับ ขี้ระแวงอีก โอ้ <laughs> อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มันค่อนข้างที่จะ active นะครับ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ฟันยังคมอีกต่างหาก เรียบร้อยเลย <laughs> แต่เรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคนที่อยากเลี้ยง ferret ควรรู้นั่นก็คือ ferret นั้นเป็นสัตว์ที่มีกลิ่นตัวที่เหม็นมากๆเลยนะครับ โดยกลิ่นตัวนี้มีที่มาจากต่อมที่อยู่หลังก้นของพวกมัน ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่พวกมันตื่นตระหนกตกใจพวกมันก็จะปล่อยกลิ่นออกมานะครับคล้ายๆสกังค์นั่นแหละ แต่ว่ากลิ่นเบากว่าสกังค์เยอะเลยนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เหม็นนะครับ อืม ขนาดเจ้าตัวยังจามเลย แต่จริงๆแล้ว ferret ทุกตัวก็สามารถที่จะเอาไปตัดต่อมกลิ่นที่อยู่ที่ก้นมันได้ทุกตัวเลยนะครับ สรุปข้อควรระวังในการเลี้ยง ferret ก็คือซนอย่างเดียวนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ยโอ้ย ferret บางตัวนะ <laughs> โอ้บ้านเละหมด จะไปไหนนักหนานะลูก <laughs> ปัจจุบัน ferret นั้นสามารถเพาะเลี้ยงในประเทศไทยได้แล้วนะครับ โดย ferret นั้นจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็ต่อเมื่ออายุประมาณ แปด เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ และพอจบฤดูสบาระเฮิมและตัวเมียก็จะตั้งท้องประมาณ สี่สิบ วันให้กำเนิดลูกได้ปีละ สอง ครั้ง ครั้งละประมาณ สองถึงสิบ ตัวเลยนะครับเจ้า ferret ในที่เลี้ยงนั้นพบว่ามีพฤติกรรมแตกต่างจาก ferret ในธรรมชาตินะครับ คือ ferret ในที่เลี้ยงนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้หลายตัว และก็แน่นอนล่ะครับ ferret ในที่เลี้ยงนั้นมีอายุที่ยืนกว่า ferret ในธรรมชาติ โดยตัวหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะครับ ถ้าดูแลดี อาหารดี ออกกำลังกายถึง แล้วก็นอนดีนะครับ <laughs> ที่มึงนอนดีเกินไปเปล่าวะเนี่ย มึงหลับแล้วมึงตายเนี่ย โอ้ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราด้วยนะครับสำหรับรายการวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นติดตามชมด้วยนะครับ